สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมบอสนะครับจากช่อง มิสเตอร์ Boss สองสี่ นะครับ แชร์กัน อี พี นี้นะครับเราจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับถึงวิธีการล้างปืนนะครับปืน Glock สิบเก้าเนี่ยปืน Glock หรือปืนทุกรุ่นเนี่ยมันก็มีการล้างเนี่ยที่ลักษณะคล้ายๆคลึงกันนะครับผม วันนี้นะครับนายแบบของเราคือ Glock สิบเก้า Gen สี่ นะครับทำการยิงมาพอสมควรนะครับวันนี้ก็จะมาสาธิตการล้างแบบเบื้องต้นง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทำยังไงกันบ้างนะครับเริ่มกันเลยนะครับผม โอเคครับอันดับแรกนะครับของการเล่นปืนทุกครั้งผมจะพูดทุกคลิปและผมก็จะยังพูดตลอดต่อไปนะครับก็คือการเคลียร์ปืนนะครับ เคลียร์นะครับ ลั่นไกทิ้งครับแม็กเก็บไว้ โอเค ทีนี้ด้วยปืน Glock ของผมนะครับติดไฟฉายมานะครับผมจะทำการถอดไฟฉายก่อนนะครับอันดับแรกเพื่อ เป็นการป้องกันไม่ให้น้ำมันมันเข้าไปในวงจรซึ่งถามว่าไฟฉายในลักษณะพวกนี้นะครับก็มันกันน้ำได้อยู่แล้วในระดับหนึ่งแต่ว่าผมว่าเอาไว้ใช้ในยามที่มันจำเป็นดีกว่า นะครับ ทริคใครทริคมันนะครับวันนี้มาแนะนำเบื้องต้นถอดไว้นะครับผม อ่า โอเคครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับการจะล้างปืนเบื้องต้นนะครับในแบบฉบับของแชร์กันหรือ มิสเตอร์ Boss สองสี่ ช่องนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับก็ถอดสไลด์ก่อนนะครับออกจากเฟรม นะครับ ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เตรียมถาดก่อน มา ถาดวางไว้ ถอดสปริง recoil นะครับ ถอดลำกล้องนะครับอันนี้คือแบบเบื้องต้นนะครับล้างง่ายๆต่อมานะครับการล้างปืนนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีวิธีหรือกรรมวิธีที่แตกต่างกันไปอย่างที่บอกส่วนบางคนเนี่ยก็จะใช้น้ำมันล้างปืนยี่ห้อต่างๆนะครับของผมเนี่ยจะเลือกใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับในการล้าง นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาภาชนะล้างมาให้ดูถาดรองน้ำมันล้างสิ่งสกปรกแบบนี้นะครับพร้อมกับแปรงนะครับเดี๋ยวเราจะเหยียบปืนออกไปก่อน นอกจากมุมกล้องนิดนึงเพื่อนๆจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเราใช้ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ ก็ได้หรือน้ำมันล้างปืนอเนกประสงค์ทั่วไปนะครับได้หมดนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะลองใช้น้ำยาตัวนี้ดูครับ อ่าในการล้างก็คือล้างปืนได้เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับในการที่จะเขาเรียกว่าเกิดมาเพื่อในการล้างปืนนะครับผมสามารถใช้ได้หมดนะครับผมจะเทไว้แบบนี้อันนี้ทริคใครทริคมันนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงโอเคเริ่มต้นกันเลยที่สไลด์นะครับสำหรับผม นะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าร่องรอยจากการยิงก็จะมีทั้งคราบเขม่านะครับแล้วก็คราบตะกั่ว ของลูกกระสุนนะครับก็ติดอยู่ตาม ตัวปืนนะครับ นี่นะครับอันดับแรกผมก็จะอย่างนี้เลย ล้างมันเหมือนทั่วไปเนี่ยแหละครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะเนี่ยล้างเอาคราบสกปรกคราบตะกั่วออกนะครับ ป้ายเลยครับเบื้องต้นที่ปืนแบบไม่ได้ยิงหนักมากไม่จำเป็นที่จะต้องถอดเข็มแทงชนวนออกมาล้างหรือรื้อทั้งหมดออกมาล้างนะครับผมจะล้างแค่นี้ฮะด้วยน้ำยาของมันก็สามารถที่จะล้าง body ปืนได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผมก็จะล้างทำความสะอาดไปเลย นะฮะเพราะว่าบางทีการที่เราไปยิงเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างผมเป็นต้นเลยนะครับคือเหงื่อมันไปโดนนะฮะมันก็ทำให้ปืนเกิดสนิมได้เราล้างชโลมน้ำมันไว้นะครับก็ป้องกันการเกิดสนิม หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะฮะเอาปืนไปทำพวก Cerakote นะครับ พี วี ดี พวกนี้ก็จะป้องกันได้เนี่ยผมก็จะล้างตามจุดเสียดสีพวกนี้ครับจุด ที่มันมีคราบเขม่าตามร่องสไลด์แค่นี้มันก็โอเคแล้วครับ แล้วก็ตามหน้าเข็มเห็นไหมว่าความดำๆของปืนเนี่ย เขาเรียกคราบเขม่าของปืนเนี่ยมันก็เนี่ยตกลงมาประมาณนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยว่ามันอยู่ประมาณนี้แหละครับง่ายๆแปรงที่ใช้ก็แปรงธรรมดาทั่วไปเป็นพวกแปรงเหมือนมันยังไงนะเขาเรียกว่าแปรง detailing ในการล้างรถอ่ะผมใช้อันนี้นะแต่บางคนใช้แปรงแบบคล้ายๆแปรงทาสีอะไรเงี้ยมันก็ใช้ได้นะครับคือมันไม่มีกฎข้อห้ามว่าผิดถูกอะไรยังไงนะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆถนัดแบบไหนนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันรู้เรื่องอ่ะเสร็จแล้วผมจะพักไว้ พักไว้ก่อนต่อมามาที่ลำกล้องนะครับ จุดของลำกล้องเลยก็จะมีแรมกระสุนเนี่ยครับที่มีคราบเขม่าแล้วก็บริเวณโดนลำกล้องครับก็ล้างเลยคือตัวผมถ้าเกิดตัวปืนเนี่ยไม่ได้ยิงหนักหรือไม่ได้มีคราบตะกั่วที่ หรือคราบดินปืนที่มันฝังลึกนะครับผมจะไม่ค่อยใช้แปรงพวกแปรงแบบทองเหลืองหรอผมไม่ค่อยใช้นะครับส่วนมากผมจะเอาเป็นพวกแปรงไนล่อนอย่างเงี้ยครับที่พอมีน้ำหนักนิดนึงนะครับธรรมดาแต่ว่าถ้าในช่วงตรงเนี้ยอาจจะมีบ้างนิดนึงนะฮะผมจะทำให้ดู ที่ผมใช้แปรงเอ่อทองเหลือง นิดนึงในช่วง แรมกระสุนเนี่ยครับมันจะโดนเขม่าเยอะบางทีเรายิงเป็นหลายร้อยนัดอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะมีนิดนึงก็จะปัดๆนิดนึงมันออกแล้วครับเรียบร้อย นะครับ พักไว้ ต่อมาสปริง recoil ก็ได้เลยบางทีอาจจะมีคราบนิดนึงนะครับ ก็เนี่ยครับปัดๆถูๆมันได้เลยล้างปืนเราก็ล้าง คราบสกปรกครับเหมือนทั่วไปคราบสกปรกเขม่า ดินปืน เศษตะกั่วนะครับให้มันปืนทำงานได้ดีขึ้นป้องกันการติดขัดของปืนแล้วก็ความสะอาดด้วยครับ อ่ะจบมาที่ตัวเฟรมปืนเฟรมปืนในที่นี้มันก็นิดๆหน่อยๆครับนี่ผมก็จะล้างอย่างนี้เลยนะ ถามว่าเราจะถอดออกมาเป็นชิ้นๆได้ไหมได้ครับแต่ ผมไม่ได้ยิงเยอะนะฮะแค่นี้ก็คิดว่าพอที่จะเอาอยู่ส่วนมากนะครับน้ำมันปืนที่ที่เขาทำมาเพื่อล้างปืนเนี่ยมันไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์อะไรกับผิวปืนอยู่แล้วครับแต่ถามว่าเราจะถอดก็ได้นะบางคนแบบโอ้ถอดเลยดีไหมถอดชุดเอ่อ housing เลยถอดชุดลั่นไกเลยได้ครับสำหรับท่านยิงเยอะๆจริงๆนะครับหรืออยากจะถอดทุกครั้งก็ได้มันก็ไม่ได้ถอดยากนะฮะ มันก็ไม่ได้ถอดยากอ่ะเสร็จประมาณนี้มีแค่นี้เองที่มันเลอะๆนะครับแค่นี้มันก็ปัดเอาพวกคราบสกปรกคราบเขม่าออกไปได้พอสมควรแล้วนะครับในเบื้องต้น นะฮะอ่ะสลัดสลัดจบ ต่อมา สไตล์ของผมนะฮะ ผมมีตัวช่วยนะครับสำหรับบางคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังมีความมันของน้ำมันติดคราบปืนอยู่อย่างเงี้ย เราจะเอาออกยังไงส่วนช่วงขอล้างหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีคราบเขม่าติดได้นะครับก็ใช้พวกแปรงเล็กๆนะฮะแปรงเล็กๆเนี่ยขัดๆได้นะครับมันออกแล้วนะครับแค่นี้ออกแล้วประมาณนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆก็เห็นแล้วว่ามันค่อนข้างที่จะสะอาดแต่ทีนี้จุดประเด็นเลยหลักๆเลยนะครับก็คือว่าปืนจะยังมีความมันอยู่เพราะใช้น้ำมันล้างถูกไหมครับเรามีตัวช่วยนะฮะผมจะใช้ตัวนี้ครับ Lucas Oil นะครับ Gun Cleaner เขาไม่ได้สปอนเซอร์อะไรผมนะแต่ผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยซื้อมาใช้แล้วมันดีคือส่วนผสมของน้ำยาตัวนี้นะครับจากผู้ใช้จริงอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันล้างปืนง่ายมากคือเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแค่ฉีดนะครับแห้งเลยผมมีถาดรองน้ำยาถาดรองทิ้งอ่ะอันดับแรกเลยมาที่สไลด์เลยแค่ค่อยๆฉีดนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะมันจะกลัดเอาคราบตะกั่วเนี่ยออกหมดเลยนะครับผมแล้วก็ปืนแห้งเลยอ่ะผมจะฉีดแล้วนะ ค่อยๆไปทีละนิดเห็นไหมครับเห็นไหมครับว่าจะมีคราบดำๆหลุดออกมาเลยคราบน้ำมันคราบตะกั่วเนี่ยที่ฝังอยู่ในตามร่องที่เราแบบอาจจะเข้าไม่ถึงนะครับแปรงเข้าไม่ถึงเนี่ยคือถามว่าฉีดบางคนฉีดฟืดๆลงไปเลยนะได้ไหมได้แต่ผมแค่รู้สึกว่าฉีดไปอ่ะคือชิ้นส่วนปืนเรามันเล็กอะครับเราฉีดให้มันกระจุยกระจายมันก็กระเด็นไปอย่างอื่นมันก็เปลืองนะครับนะฮะนี่เห็นไหมเห็นคราบตรงนี้ไหมครับนี่เห็นไหมมันไหลออกมาเลยคราบน้ำมันเนี่ยครับมันจะไหลไหลออกไปเลยนะครับในห้องเข็ม มันจะแห้งเลย สมอล็อกเข็มห้องเข็มฉีดไปเลยครับดูนะครับเห็นไหมนี่คือคราบที่ผมไม่ได้ขัดนะมันเป็นคราบที่เรา ใช้น้ำมันล้างนะครับเดี๋ยวทิ้งไว้เนี่ยแห้งเลยต่อมาก็มาที่ลำเนี่ยอ่ะผมฉีดเลย เนี่ยมันลงไปหมดเลยครับเพื่อนๆดูดูจากในกล้องคิดว่าน่าจะเห็นนะ อ่าเดี๋ยวผมขยับให้ อ่ะเนี่ยน่าจะเห็นคราบที่มันลงไปในคราบดำๆนะครับสไตล์ใครสไตล์มันนะครับแนะนำ เบื้องต้นง่ายๆนะฮะแล้วก็ส่วนลำเนี่ยใช่ทุกครั้งผมก็อย่างที่บอกถ้าไม่ได้ยิงหนักนะผมก็จะใช้เนี่ย ที่ล้างลำกล้องนะครับสอดเข้าไปหนึ่งสองรอบเนี่ยแค่นี้มันก็ดึงเอาพวก ที่สกปรกครับออกมาหมดละแค่นี้เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหม ก็ไม่ได้มีคราบสกปรกอะไรแล้วแล้วต่อมาผมจะใช้สำลีก็เรียกว่าก้านสำลีดีกว่าดึงเข้าไปเพื่อล้างเคลียร์อีกทีนึงนี่ก้านสำลีแบบเนี้ยมันพอดีเลยนะกับปากกระบอกปืนเก้าเห็นไหมเนี่ยเก็บงานเนี่ยครับประมาณนี้เฟรมปืนเหมือนกันฉีดตัวนี้เลย Gun Cleaner Lucas เนี่ยมีน้ำมันหยดๆอย่างเงี้ยฉีดเลยครับฉีดเลยแห้งหมดเห็นไหมมีหยดออกมาหมดแล้ว แค่นี้ ประมาณนี้ ฉีดล้างเบื้องต้นอ่ะให้เพื่อนๆดูเลยว่าถาดเนี้ยผมไม่ได้ผมไม่ได้เอา ผมไม่ได้เอาแปรงหรืออะไรมาขัดเลยนะเห็นไหมเนี่ยมีทั้งคราบน้ำมันคราบเขม่า มัน มันล้างออกมาหมดเลย นะครับ นี่ประมาณนี้เลย เห็นไหม ต่อมานะครับ ในเมื่อเราได้ตัวปืน ที่ละเลงน้ำมันล้างพอสมควรและเบื้องต้นนะครับ ลักษณะประมาณนี้ผมจะใช้ลมเป่า นะครับ ส่วนลมเนี่ยโอเคเพื่อนๆผมผมเชื่อว่าถ้าตามที่เพื่อนๆเห็นอ่าสนามยิงปืนนะครับ หรือว่าที่ร้านปืนล้างเนี่ยเขาก็จะมีปั๊มลมเหมือนปั๊มลมเติมรถใช่ไหมบางทีในบ้านอ่ะแบบเสียงมันดัง ผมใช้ blower เลย blower เป่าลมอ่ะอันเล็กๆอ่ะมันก็มีลมแล้วครับอ่ะเนี่ยลักษณะตัวเนี้ยผมใช้ตัวนี้เลย มันไม่ผิดไม่ถูกอยู่แล้วครับ เป่าให้มันไล่คราบสกปรกแค่นั้นเองฮะแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดูนานนิดนึงนะครับคลิปนี้เพราะว่ามันมีหลายหลายขั้นตอนนะฮะสำหรับบางคนเนาะจะล้างง่ายๆก็ได้แล้วแต่นะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เราก็มาแชร์ให้กันดูอ่ะผมใช้ blower ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอก แรงแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะเริ่มเลย clean ไหมครับ ไม่มีเศษตะกั่วใดๆในลำกล้องนะฮะ โอเคนะครับ ที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับ ก็เนี่ยแหละใช้ blower ลมนะครับ เป่า นะครับปืนของท่านก็จะแห้งเลยนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ผ้าที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผ้าเช็ดปืนนะครับ อันเล็กๆนะครับ คอยเอ่อเก็บรายละเอียดนะครับ พวกสันหรือว่าช่องจุดที่มันแบบว่าเข้าถึงยากนะครับ นิดนึง นะฮะแค่นี้เองนะฮะดูดิครับ ใสคลีนและเงาและเหมือนเดิมและนะฮะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับนี่ของปืน Glock นะครับ ที่ทำการล้างเสร็จแล้วต่อมานะครับผมในเมื่อล้างเสร็จแล้วเห็นไหมฮะมันจะมีความแห้งอยู่นะครับสำหรับผมเลยนะ ส่วนตัวปืนเนี่ยต้องมีน้ำมันนิดนึงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบความรู้สึกของผมนะก็เหมือนกับรถที่ทำไมต้องใส่น้ำมันเครื่องอะทำไมไม่ให้เครื่องทำงานด้วยเครื่องจักรเสียดสีกันเปล่าๆมันต้องมีน้ำมันนะฮะหล่อลื่นนิดนึงนะฮะแบบพอดีพอดีไม่เยอะเกินไป อันดับแรกเลยนะครับ ก็หยอดน้ำมัน เหมือนเดิมผมใช้ Gun Oil ของลูคัสนะครับผม ตัวเล็กนะครับ ตัวนี้ หยอดตามจุดเสียดสี ของปืนนะครับผมเช่นจุดเนี่ยฮะสไลด์ นะฮะนิดนึงหยอดไปเลยครับ เวลาสไลด์มันเสียดสีกันสำหรับปืน Glock นี่ผมก็จะหยอดนิดนึง connector นะครับผม ผมไม่รู้นะว่าสูตรใครหรือบางคนเขาอะไรยังไง ซึ่งผมก็ทำแบบเนี้ยตลอดนะฮะปืนแข่งผมก็จะหยอดหยอดไปแล้วนะครับ หน่อยนึงมาต่อกันที่สไลด์นะครับ ผมก็จะหยอดตามร่องสไลด์เนี่ยเพราะว่าไอตัวลูคัส Gun Cleaner เนี่ยมันฉีดแล้วปืนมันแห้งเลยครับ คือมันจะไล่ทุกน้ำมันเลยครับ น้ำมันที่เราล้างปืนแล้วก็คราบเขม่ามันไล่ทิ้งหมดเลยนะฮะก็ต้องหยอดของใหม่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ช่วงจุดที่ลำกล้องจะเสียดสี ผมก็จะหยอดไว้ ผมรู้สึกว่าผมชอบให้ปืนผมทำงานได้ลื่นๆนะฮะเพราะว่าอะไรยิงยิงเยอะฮะยิงแข่งหรืออะไรเงี้ยนะครับผมก็พอมันหยอดเป็น ลายน้ำมันไว้หน่อยหนึ่งนะครับผมก็จะเอาแปรงนะครับ ปัดๆให้มันทั่วๆนะฮะไม่เปลืองน้ำมันดีให้พอมีน้ำยาอ่าน้ำมันเคลือบปืนบางๆนะครับติดอยู่กับตัวปืนเห็นไหมฮะก็แชร์กันนะครับเพื่อนๆมีอ่าเขาเรียกความรู้หรืออะไรสิ่งไหนใหม่ๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับผมเป็นเพื่อนกัน นะครับชอบแบบเดียวกันนะครับผม อ่ะเนี่ยผมจะใช้ประมาณนี้ลำกล้องเหมือนกันผมก็จะหยอดเลย หยอดไปเลยจุดที่มันจุดที่เสียดสีครับของปืนนะฮะ ผมจะหยอดหยอดไปเลยแล้วก็เนี่ยใช้ใช้แปรงเนี่ยปัดๆให้มันแบบเขาเรียกว่ากระจายน้ำมันให้พอทั่วๆบางๆนะฮะไม่ ไม่เยิ้มหนาเกินไปบางทีหยอดเยอะเกินไปมันก็เปล่าประโยชน์นะฮะอ่ะเนี่ยสไตล์ผมเสร็จแล้วผมก็ประกอบกลับเข้าไป อืมใส่เข้าไป สปริง recoil ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เนี่ยครับเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ประกอบกลับเข้าไป ทำงานได้ปกติ นะขั้นตอนสุดท้ายเลยสำหรับเก็บหรือใช้อะไรเงี้ยครับส่วนที่เป็นเหล็ก นะครับผมก็จะชโลมน้ำมัน นิดหน่อย นะครับผมใช้ลูคัสอีกเหมือนกันตัว ซี แอล พี นะครับสามารถที่จะเอามาเคลือบผิวนะครับผมก็จะใช้ฉีดใส่ ผ้า แบบนี้ นะครับแล้วก็ลูบไปที่สไลด์นะครับ สไลด์ปืนในส่วนที่ป้องกันสนิมได้นะฮะ ประมาณนี้ฮะ ศูนย์อย่างเงี้ยฮะแต่ผมจะไม่ไปทำเกี่ยวกับ ตัวเฟรมโพลิเมอร์ข้างล่างนะเราใช้แค่สำหรับช่วงอันที่เป็นเหล็กๆเท่านั้นนะฮะ นี่ประมาณนี้ เรียบร้อยครับ อ่ะทดสอบการทำงาน อืม ของความสะอาดเห็นไหมครับ ความสะอาดของปืน ลั่นไกทุกอย่างทำงานได้ปกติ เป็นอันเสร็จครับผมคลิปนี้ก็อาจจะยาวนิดนึงนะครับก็ประมาณนี้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ สำหรับมือใหม่อย่างที่บอกนะครับใช้น้ำมันอเนกประสงค์ล้างปืนทั่วไปได้เลยไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์อันนี้อันนี้อันนี้นะฮะก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์แบรนด์แบบไหนในการล้างผมใช้ ดับเบิลยู ดี เนี่ยใช้น้ำมันล้างปืนทั่วไปเนี่ย อาร์ สาม อะไรเงี้ยผมก็ใช้นะครับผมแต่ไอ้ส่วนที่บอกเลยว่าที่ชอบจริงๆและใช้ทุกกระบอกเลยเนี่ยก็คือลูคัสกันออยตัวนี้นะครับสำหรับการหล่อลื่นปืนในจุดที่เสียดสีนะครับผมแล้วก็ชอบตัวนี้จริงๆ Gun Cleaner นะครับผมก็คือเขาเรียกว่าฉีดปุ๊บแห้งปั๊บนะฮะโอเคครับหลักๆก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบนะครับคลิปแบบนี้นะฮะในการสาธิตเบื้องต้นง่ายๆสบายๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่อง มิสเตอร์ Boss สองสี่ ไว้ด้วยนะครับแล้วคลิปหน้านะครับเรามาดูกันว่าผมจะมีอะไรมานำเสนอเพื่อนๆนะครับให้สนุกสนานไปด้วยกันแบบนี้อีกต่อๆไปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ